สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันไปนั้นเด็กๆจำได้ไหมคะ แล้วสนุกไหมคะ อ้าววันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นครูยุ้ยมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ ชื่อเพลงว่ากำมือค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ อ้าวเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ อ่าต่อไปเราไปเริ่มเรียนกับครูปิ่นได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูปิ่นเช่นเคยนะคะ เด็กๆสบายดีกันไหมคะ อ๋อหวังว่าสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ของมีคมนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะให้เด็กๆเนี่ยทำไปพร้อมๆกับครูปิ่นเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ้าวพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินมา จับจับจับนกกระจับบินมา จิ๊บจิ๊บจิ๊บฉันชื่อนกกระจิบ จับจับจับฉันชื่อนกกระจาบ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินไป จับจับจับนกกระจับก็บินหนีไป เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะครูปิ่นอยากรู้ว่าที่บ้านของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง ไหนลองบอกครูปิ่นดูซิ คิด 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 อ่าครูปิ่นคิดว่านะคะ ที่บ้านของเด็กๆต้องมีแบบนี้แน่ๆเลย นี่ค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ รู้ไหมคะ ไหนบอกครูปิ่นซิ ใช่ค่ะ เรียกว่าปลั๊กไฟนะคะครูปิ่นอยากจะถามว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเอานิ้วเนี่ยไปแหย่ตรงนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้ ที่ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ ไหนบอกครูปิ่นซิ อ่า เพราะว่าไฟนะคะจะดูดมือของหนูนะคะ แล้วก็มือหนูเนี่ยก็จะไหม้ อ่า เด็กๆดูภาพนี้นะคะ นี่ มือของหนูจะเป็นแบบนี้เลย นี่ มือก็จะบวม แล้วก็จะไหม้ดำแบบนี้นะคะ แล้วถ้าไหม้เยอะกว่านี้ มือของหนูนะคะ นี่คุณหมอก็จะตัดนิ้วมือของเด็กๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยเล่นปลั๊กไฟได้ไหมคะ ไม่ได้ เอานิ้วแหย่เข้าไปตรงนี้ได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ นี่เด็กๆดูเลย เรียกว่าอะไรคะ อ่า ใช่ค่ะ นี่นะคะ เรียกว่าพัดลม นี่เด็กๆรู้จักกันดีทุกคนนะคะ พัดลม อ่า คุณปิ่นอยากจะถามว่า เวลาที่เปิดพัดลมเนี่ย นี่คุณปิ่นจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆเอามือไปจับไปเล่น แล้วก็เอานิ้วเนี่ยไปแหย่ตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าใบพัดกำลังทำงานอยู่หมุนอยู่เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆเอานิ้วเข้าไปนะคะ มือของเด็กๆเนี่ยก็จะได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มือของเด็กๆเนี่ยอาจจะขาดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามเอามือไปแหย่เล่น แล้วก็เอาไปจับนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของมีคมนะคะครูปิ่นอยากจะรู้ว่าที่บ้านของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีของมีคมอะไรบ้าง ไหนเด็กๆลองบอกครูปิ่นหน่อยสิ อ่าครูปิ่นคิดว่าต้องมีของนี้แน่ๆเลย นี่มาดูพร้อมๆกันค่ะ นี่เรียกว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ กรรไกรนะคะครูปิ่นอยากจะถามว่าเด็กๆสามารถที่จะออกไปเล่นได้ไหมคะ อ่า ออกไปเล่นไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆออกไปเล่นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา แล้วถ้าเกิดว่าล้มขึ้นมา เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า เรามาดูภาพนี้พร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เด็กๆเห็นอะไรคะในภาพนี้ไหนบอกคุณเป็นซิ ดูซิกรรไกรอยู่ที่ไหนเอ่ย นี่กรรไกรเสียบอยู่ตรงที่ตาเลย เห็นไหมคะ อ่าคุณเป็นให้ดูอีกรอบนะคะ อ่าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรเอามาเล่นเข้าใจไหมคะ อ่าโอเค อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นมีดนะคะ เด็กๆดูค่ะ นี่ โอ้โห เด็กๆคะก็เป็นจะถามว่าเด็กๆเอาไปเล่นได้ไหมคะ มีดเนี่ย อ่าไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆออกไปเล่น เล่นไปเล่นมาแล้วก็พลาดไปโดนมือแบบนี้ อ๋อเด็กๆคิดว่าจะเป็นยังไงคะ เจ็บใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามออกไปเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นของมีคมนี่เห็นไหมคะ คมมากเลย เด็กๆไม่ควรเอามาเล่นนะคะ เข้าใจไหมคะ เด็กๆคะ อุบัติเหตุนะคะ เด็กๆสามารถที่จะป้องกันได้นะคะ ก็คือไม่เอามือนะคะ หรือว่านิ้วนะคะ ไปแหย่ปลั๊กไฟหรือว่าพัดลม แล้วก็ไม่เล่นของมีคมนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติตามที่คุณครูสอนนะคะ
ไปเป็นกิจกรรมศิลปะนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี กระดาษสีค่ะ และก็กาวค่ะ แล้วก็ดินสอค่ะ อ่าคำสั่งก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ฉีกปะภาพดอกไม้โดยใช้กระดาษสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำเดี๋ยวคุณครูจะฉีกกระดาษให้เด็กๆดูก่อนนะคะ อ่าเด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทากาวให้เด็กๆตรงดอกไม้แล้วก็ใบไม้ เด็กก็นำกระดาษสีไปแปะที่ดอกไม้แล้วก็ใบไม้ให้สวยงามนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะตรงข้างล่างนี้ด้วยนะคะ อ่าต่อไปเป็นใบงานการบ้านนะคะ อ่าเด็กๆรู้ไหมคะ นี่คือเลขอะไรคะ อ่านี่คือ เลขสองนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า two อ่าให้เด็กๆ เขียนตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งงานทางไลน์คุณครูเหมือนเดิมนะคะ